สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้เห็ดปวกใหญ่นะครับผม เบิ่งครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ เบิ่งแน่ ดอกเห็ดปวกบ่อันนี้ <laughs> เบิ่งแน่ครับ แม่ส่งมาให้จากบ้าน หากะได้มามื้อเช้านี่ครับ สดๆเลยพี่น้อง เบิ่งดอกมันครับ โอ้โห บ่าวแดงสิพาพี่พาน้องมาก้อย โอ้ มันใหญ่แฮงอีหลีนะครับพี่น้อง เบิ่งแน่ อันนี้มันแม่นเห็ดปวกอยู่บ่นี่ครับ <laughs> หวานหวาน มาพี่น้อง ก้อยเห็ดปวกมื้อนี้ครับ บ่ได้กินเหิงเลย บ่าวแดงก็ได้ โอ้ย เบิ่งนะ หมากพริก หมากพริกสักหน่อยครับ บ้า เป็นตาเข้าท่าแท้ บ่าวแดงว่าบ่ได้กินเหิงแล้ว ก้อยเห็ดปวกครับพี่น้อง อื้อหือ เบิ่งแน่ ผงนัวนี่ครับ อื้อหือ ใส่หลายแซ่บหลาย พอพี่น้องสิท้วงครับ <laughs> พี่น้องสิว่า โอ้ บ่าวแดงคือมักนัวแท้ พี่น้องสิว่าแหละ ข้าวคั่วครับพี่น้อง ก้อยคือข้าวก้อยธรรมดานี่แหละครับพี่น้อง บ่ต้องใส่หลาย ข้าวคั่วนี่บ่าวแดงบ่ค่อยมัก เน้นความหอมซื่อๆครับ ใส่หลายมันแยะ ใส่เอาความหอมของข้าวคั่วซื่อๆนะครับพี่น้อง บ้า คิดว่าเข้าท่าโลด มื้อนี้มาตรฐานโลดครับ ปลาแดกมาแต่บ้านนะนี่ครับ ปลารับประทาน เพิ่นว่าบ่ให้เว้าปลาแดกมันบ่สุภาพ เพิ่นว่า ปลารับประทาน เพิ่นว่า บ่าวแดง สูตรบ่าวแดงนะครับผม สูตรบ่าวแดงก้อยคือต้องใส่แบบนี้ มันค่อยแซ่บนะครับพี่น้อง อื้อหือ หอมปลาแดกนะ แซ่บๆโลดครับพี่น้อง หยุมใส่กันนี่ละ อ่ะ บาดนี่ ใบผัก มีบักพริกนะครับ บักพริกสด กระเทียม แล้วก็บักนาวนะครับพี่น้อง ใส่บักนาวบ่ต้องใส่หลายนะครับ เพราะว่าเห็ดปวกมันหวานอยู่แล้วครับพี่น้อง นี่ เห็ดปวกมันหวานอยู่แล้ว นี่ เอาลงใส่กันเบิดโลดครับ ผึกลงไปโลด สูตรบ่าวแดงแซ่บโลดแหละพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ เต็มจานเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวชิมก่อนบัดนี้ อื้อหือ แซ่บอยู่บ่ ปลาแดกหอมแล้วครับ แต่จาง ใส่น้ำปลา ปลาแดกอีกจักหน้อยครับพี่น้อง จืด เพราะว่าเห็ดมันหวานครับ ปลาแดกอีกจักหน่อย โอ้โห มาตรฐานโลดบัดนี้ จบหลักสูตรโลดบัดนี้ครับ <laughs> อีกจักรอบเนาะพี่น้องเนาะ ซ้อนมันบ่อยากคักครับ ต้องเอาแบบนี้แหละ หยุมมันค่อยถึงเครื่องมันนะครับพี่น้อง โอ้ เจียไปละ อุตส่าห์จัดจานมาอย่างงาม มา บาดนี้พี่น้อง แซ่บๆ โลดบาดนี้ครับ คือว่าผ่านโลดหน้าบาดนี้ครับ ติบข้าวก็อยู่พี้ บ่าวแดงบ่ทันได้เปิดอยู่ โอ้ นึ่งฮ้อนๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ หากะนึ่ง โอ้ย มา มา มาครับ แซ่บแฮง ดอกใหญ่ๆ แต่ละหวาน แซ่บ แซ่บอย่างคักเลยครับพี่น้อง มันหวาน เบิ่งครับ ดอกเห็ดพี่น้อง อยากเหนียวเลยครับ <laughs> ดอกใหญ่คือเหนียวครับพี่น้อง ไผรู้ ครับ ว่าปานเนื้อไก่เอาโลด <laughs> ต้องฉีกครับ แซ่บครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องคนไหนเคยได้กินต้องรู้นะครับ ว่าก้อยเห็ดปวกมันแซ่บ แต่ว่าสูตรบ่าวแดงเนี่ย ใส่ปลาแดกครับ มันหอมพี่น้อง พี่น้อง ดอกใหญ่ดิเนี่ย เบิ่งครับ หวาน เบิ่งดอกใหญ่ๆ เนี่ย <laughs> กระเทียมมันอยู่ข้างล่างนะครับ บ่แดงมาก บ่ได้พี่น้อง ต้องกลับเอา อยากหลุด ใส่ดอกใหญ่เนี่ยมันสิหวานนะครับพี่น้อง น้ำเพิ่นหลาย หวาน ก้อยเห็ดปวก ลืม ดินไม้ครับ กินกับดินไม้เนี่ยขมอำลำเลยพี่น้อง ป๊าหลายครับ <laughs> บ่าวแดงเบิ่งคือสิน้อยๆ ครับพี่น้อง โอ้โห มันดอกใหญ่ จับยากพี่น้อง ซ้อนดึกโลดเนาะ <laughs> มันเป็นดอกใหญ่ครับ ป๊าดโธ่ นี่ดอกแบบนี้พอดีกินครับ โอ้ หวาน หวานเห็ดปวกครับ มะนาวครึ่งหน่วยพอดีพี่น้อง นี่ครับ มันเปรี้ยวแฮงครับ มันจะบ่แซ่บ เพราะเฮาจะกินเห็ดแบบธรรมชาติ เบิ่งดอกเห็ดครับ หวาน รสชาตินี่หวานครับพี่น้อง หวานแล้วจะหอม หอมกลิ่นเห็ดเลย อธิบายบ่อยากถืกปานใดครับ ฮู้แต่ว่ามันแซ่บแฮงครับพี่น้อง ถึงลูกโดดพร้อม ตอนแรกบ่าวแดงว่าสิแกงพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้กินก้อยหึงแล้ว เปลี่ยนใจเลย คิดถืกพร้อมครับ แซ่บแฮง ป๊า ข้าวเบิดติ๊บเลยครับ ดู ข้าวเบิดติ๊บเลยพี่น้อง <laughs> แซ่บแฮง เบิดบาดนี้ <laughs> ผมมีหยังสิบอกครับพี่น้อง พี่น้องอย่าว่าบ่าวแดงเด้อ <laughs> หิวข้าวแฮง เตรียมมาแหละพี่น้องเอ้ย ว่าจะกินน้ำชาก่อนกินข้าว <laughs> กินจนอิ่ม โอ้ กินข้าวจนอิ่มพี่น้อง บ่เป็นหยัง พอดีกินแทนน้ำครับ พี่น้องอย่าฮ้ายบ่าวแดงเด้อ ลืม หิวข้าวแฮงครับ บ่าวแดงหากะเลิกงาน บรรยากาศประมาณสัก 10 โมงครับพี่น้อง พอดีเลิกงาน 8 โมงนะครับ แม่เพิ่นส่งเห็ดปวกมาให้บ่าวแดงแต่บ้าน ก็เลยต้องไปเอาเห็ดปวกที่เพิ่นฝากมาให้นะครับ กะเผื่อไปเผื่อมา กลับมาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับพี่น้องครับ เพราะเพื่อสิได้กินข้าว หิวบาดนี้ <laughs> หิวบวกกับความเผ็ด ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง กำลังเผ็ดตอนนี้ก็ได้ บ่าวแดงก็ <laughs> พาพี่พาน้องมากินก้อยเห็ดปวกนะครับ พร้อมขั้นตอนวิธีการเฮ็ด ก็คือจั่งบ่าวแดงเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม ก็เฮ็ดบ่ยาก โอ้ พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ